ของนายอำเภอสุไหงโกลกค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการสิ่งของที่ได้รับบริจาคเพื่อผู้ประสบภัยมูโนะค่ะ นายอนิรุตบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลกนะคะได้ชี้แจงแนวทางการรับบริจาคและก็ส่งมอบสิ่งของบริจาคให้แก่ผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยระบุว่าขณะนี้เนี่ยมีการเปิดจุดรับบริจาค2จุดซึ่งจุดหลักก็อยู่ที่ศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหอประชุมสายทองเทวาการอำเภอสุไหงโกลกและก็เต็นท์อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอสุไหงโกลกนาตลาดมูโนะนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยสิ่งของรับบริจาคทั้งหมดเนี่ยจะเอามาร่วมไว้ที่ศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม
หอประชุมสายทองเทวาการอำเภอสุไหงโกลกเป็นหลักเพื่อให้เป็นความสะดวกในการบริหารจัดการแล้วก็แจกจ่ายไปยังผู้ประสบภัยอีกทางไม่กีดขวางทางจราจรนาตลาดมูโนะซึ่งก็คับแคบด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงรับบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่พี่สาวหน่วยว่าแต่ว่าหากว่าเป็นเบียร์ก็ขอให้บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชีนะคะเราย้ำกันอยู่ตลอด 905-3-66122-0 ส่วนผู้ที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ขอให้เป็นเสื้อผ้าไหมนะคะเพื่อให้สามารถนำส่งถึงผู้ประสบภัยได้ทันทีนะคะ
พอต้องบอกนะคะว่าเสื้อผ้ามือสองในตอนนี้เนี่ยผู้ประสบภัยอาจไม่สะดวกในการซักล้างและน้องด้าแล้วก็ต้องคำนึงถึงสุขอนามัยของผู้สวมใส่ด้วยเช่นหุ่นนี้ค่ะก็ได้รับเสื้อยืดแล้วก็เสื้อโปโลไหมจากกลุ่มบริษัทนันยางเทคไดจำนวน
ค่ะ
2,000 ตัวค่ะจากการประสานงานของนางทัศนีพ้นชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ทางบริษัทค่ะจะนำเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภคอีกหลายรายการมามอบให้ในอีกสัปดาห์หน้านะคะก็เลยขอเป็นตัวแทนผู้ประสบภัยขอบคุณสายทานนำใจจากทุกภาคส่วนที่ยังคงส่งความช่วยเหลือมาอย่างแบบไม่ขาดสายเลยค่ะสำหรับแนวทางการบริหารจัดการสิ่งของที่ได้รับบริจาคก็จะมีการนำไปแยกหมวดหมู่นะหากเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของใช้จำเป็นค่ะก็จะจัดในรูปแบบของถุงยังชีพส่วนเสื้อผ้ามือสองที่มีการส่งมอบเข้ามาเป็นจำนวนมากก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงาค่ะแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยจากโรงเรียนต่างๆหมุนเวียนมาช่วยในการคัดแยกตามขนาดนะเพื่อให้สะดวกต่อการส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยสำหรับผู้ประสงค์ค่ะจะบริจาคเสื้อผ้ามือสองก็ควรซักล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็แยกประเภทมาให้เรียบร้อยแต่ว่าเผื่อความเหมาะสมเบื้องต้นเนี่ยก็ขอรับเป็นเสื้อผ้าชุดไหมเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของข้าวกลองนะคะปัจจุบันก็ได้เปิดครัวหน้าบ้านผักในอำเภอสุไหงโกลกค่ะแล้วก็จะทำข้าวกลองแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยเนี่ยวันละ3มื้อ
อืม
รวม 1,200 กล่องต่อวันค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่อสก็นำไปส่งแล้วก็กระจายไปตามบ้านเรือนให้ครบทุกหลัง
ค่ะ
แล้วก็มีอาสาสมัครจาก 13 อำเภอค่ะ มีการหมุนเวียนมารวมกันประกอบอาหารฮาลาลเน้นให้ร้อยและก็ทุกหลักโภชนาการโดยการสนับสนุนวัตถุดิบจากผู้ที่มีจิตศรัทธานั่นเองค่ะ
อืม นี่เราจะเห็นนะคะว่าน้ำใจคนไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือยังหลั่งไหลกันมาแบบไม่ขาดสายเลย
ใช่ นี่แหละแต่เห็นสิ่งของนี่เต็มหมดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปคัดแยกนะอะไรที่เป็นสิ่งของอะไรก็ให้มันอยู่ในโซนเดียวกัน
ใช่แล้ว อืม ก็คือการจะเป็นหมวดหมู่
ให้เป็นหมวดหมู่นะคะจะได้แจกจ่ายได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ
ใช่ นี่นะคะนายอำเภอสุไหงโกลกเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าแนวทางการบริหารจัดการสิ่งของเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือจะแจกแจงมาเป็นผือนะคะต้องติดตามกันนะคะ
ใช่ค่ะ